โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม K Freedom Thailand นะครับ เดือนนี้ยุ่งมากครับ ปีใหม่แล้วด้วย ผมมาที่นี่เพื่ออวยพรน้องๆทุกคนว่า Happy New Year นะครับ เราหวังว่าปีหน้าจะอยู่กับ Freedom เหมือนเดิม ถ้าน้องๆอยากให้ Freedom มีอะไรพัฒนาปรับปรุงเพิ่มขึ้นก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามประสานกับสาขาแม่ที่อเมริกา แล้วก็พยายามทำให้น้องๆได้สิ่งนั้นนะครับ ยังไงก็เดือนนี้ผมเห็นอยู่ว่าน้องๆหลายคนเข้ามาอยากจะได้คำชวนเข้า Freedom นะครับแล้วยังไม่มีใครส่งไปให้ แล้วก็อันนี้ขึ้นมาทำไมลากเก็บ <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าทีมงานเดือนนี้ยุ่งมากครับ ยุ่งกับหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะไม่สิ้นปีครับ ต้องบทสรุปทุกอย่าง ต้องสรุป statistic ทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากจะได้คำชวนเข้า Freedom นะครับ ช่วงนี้เอาแบบเร็วเลยนะ ผมแนะนำว่าน้องส่งอีเมลมาที่อีเมลนี้นะครับ นี่คืออีเมลของผมเองนะครับ what@freedom.tm นะครับ แล้วก็แคปหน้านี้มาให้ผมนะครับ แคปหน้านี้มาพร้อมด้วยลิงก์ช่องนะครับ 3 อย่างนะ 3 อย่างส่งเมลมาที่ตรงนี้ แคปหน้านี้ หน้านี้นะ แล้วก็ลิงก์ช่องทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตรวจสอบว่ามันเป็นแบบนี้ครบถ้วน ผมจะส่งคำชวนไปให้ แล้วน้องสามารถกดรับได้เลยนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ จริงๆก็อยากจะบอกว่าฝากจบลงด้วยว่า Happy New Year ทุกคนก็มันก็ Happy New Year แหละครับ แต่ตอนนี้ก็มานั่งอ่านคอมเมนต์เก่ากันดีกว่า เหมือนที่ผมทำนะครับ ดูแป๊บอันนี้เลย โอเค สวัสดี นั่งดูหน้าตัวเองแล้วรู้สึกแปลกๆ <laughs> เรามาโหลดคอมเมนต์สักครู่นะครับ แล้วจะจ่ายทางไหน PayPal ครับ ตอบ ผมตอบให้ ผมยังไม่ได้ตอบ PayPal จริงๆ ผมไม่ต้องตอบก็ได้ น้องก็มาดูในคลิปนี้ จ่ายทาง PayPal นะครับ พี่ครับต้องอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ก็ได้ครับ สามารถรับตังค์ได้เลย เช็คเฟซบุ๊กด้วยนะครับ ยื่นเรื่องขอเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว ยื่นเรื่องขอเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ไหมใช่ไหมครับ รบกวนน้อง Anime Data ส่งเรื่องมาที่เมลนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ไวมากนะครับผม ได้สิ้นเดือนนี้ใช่ไหม2 เดือนนะครับ จ่าย delay 2 เดือนไหนมีคนช่วยตอบไหม นี่love love ครับเขาช่วยตอบรู้สึกเดี๋ยวมีวิธีดูโอเค แปลว่าเดี๋ยวคลิปหน้าต้องทำวิธีดู พี่ครับสมัครไปนานแล้วทำไมยังไม่ขึ้นสีเขียว ตามที่ผมบอกนะครับ ย้อนกลับไปดูส่งลิงก์ช่องมานะครับ แล้วก็พร้อมหน้าที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวผมจะส่งทำการส่งคำชวนไปให้นะครับ อยากให้เงิน PayPal โอนเข้า True Wallet ยังไงครับ โอนไม่ได้ครับ PayPal จะโอนเข้าบัญชีธนาคารอย่างเดียวนะครับ พี่ทำงานอะไรอยู่เห็นบอกว่างานยุ่งทุกทีทำงานอยู่แล้วครับทำเยอะครับ อันนี้ผมไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ผมยื่นขอไปแล้วมาดูอีกที อะไรคือละทิ้ง แต่ว่าน้องน่าจะเข้ามาแล้วนะ พี่ครับถ้าจ่าย อันนี้คือเงินในต้องเป็นก่อนใช่ไหมครับ เงินเท่าไหร่ก็ได้ครับ น้องทำมากี่บาทเราก็จ่ายเท่านั้นนะครับ สู้ๆครับแอดครับขอบคุณครับ ติดลิขสิทธิ์โดนหักเงินหรือเปล่า ติดลิขสิทธิ์น้องจะไม่ได้ตังค์นะครับ จะไม่โดนหัก ไม่โดนหักนะ แต่น้องจะไม่ได้ตังค์ โอเคนะ คอมเมนต์คลิปนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอ่านคอมเมนต์ต่อนะครับ ไงก็วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ Happy New Year ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ